แซ่บบ่
แซ่บ
นี่อีกบ้งหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเจีย นี่ แซ่บมามามาพี่น้องมากินนำกันมา สบายดีพี่น้อง มา มื้อนี้มา เล่นนำป้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวมาเฮามา เล่นนำเพิ่นอยู่มินิใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ เฮาสิมา เฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นกินพี่น้อง บาดนี้เฮามาเปิดคลิปอยู่บ้านเพิ่นเนาะ นี่ เปิดคลิปอยู่บ้านเพิ่น เป็นตาม่วนเด้พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง ข้างหลังเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่มารอบก่อนหั่น เพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันได้เอามา เที่ยวนี้เพิ่นได้เอาเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลัง หนวดก็บ่ได้แท้พี่น้องเอ้ย หน้าก็ดำ มาพี่น้อง หยุดสงกรานต์มา ไปเบิ่งข้างหลังกันเด้ แหมพี่น้อง ข้างบ้านเพิ่นมีต้นมะม่วง บ่แม่นของเพิ่นพี่น้อง มาเที่ยวนั้นยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง มาเที่ยวนี้แล้วเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ด แน่นหนา มันแน่นหนา แต่อยู่ให้หม่องนี้เย็นๆ พี่น้องเอ้ย อ่างน้ำ เลี้ยงปลาสอด ปลาน้อยเนาะ หม่องครัวเพิ่นได้นี่พี่น้องนะ หม่องครัวเพิ่น แต่เป็นตาอยู่อีหลีพี่น้อง มันเย็นเด้ มันบ่ได้ฮ้อนเด้นี่ เฮ็ดต้มน้ำแกงข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำแกงขนมจีนนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย หม้อเดือดคักแท้ ต้มน้ำยาขนมจีนตีนไก่ น้ำยามันก็คือเอา ปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดเนาะ มีนี่แน่ ลูกชิ้น ผัก ถั่วงอก พี่น้อง หารอถ่ายคลิปผู้เดียว นี่พี่น้อง นี่เจ้าของเฮือนเพิ่น
เกาหลี
นั่งหลายๆ มันก็นอนบ่หลับนะเนี่ย
บ่าวฝืนเด้อ เออ
บ่าวฝืนได้ในวินค่ะ
จะได้เราเขียแล้วไปบ่กลับมาเด้
โอ้ย
นี่พี่น้อง
ไม่ได้ใจเลยวะ
มากับผู้สาว มากับผู้สาวมื้อนี้
ของบอลเด้ โอ้ย ของว่าจะบ่เจ้า
นี่พี่น้อง แล้วเบิดละบ้าน โอ้ เราทาสีใหม่ได้นี่เนาะ นี่พี่น้อง บ้านเพิ่น ตะม่วนนะพี่น้อง ต้นไม้ต้นหยังอยู่ เงียบกริบเลย ที่ต้นมะม่วง มะม่วง มินิใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มินบุรี อยู่บ้านเพิ่นก็ขายเครื่องพี่น้อง ย่างหัวไก่ก็บ่ได้กินซะ แห้งแล้ว
ซึ่งตาบ่ฝึก
นี่พี่น้อง พอเดือดเดือดต้องเอาจองเอาช้อนมาคนมา
จองให้น้องผ่าน
อันนี้ก็กะทิพี่น้องกะทิ กำลังต้มอะกะทิก็เอาแต่หัวมันบ่นี่ พี่น้อง เดือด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  ใส่แก๊สได้พี่น้อง ตะม่วนนี่ได้หวานเพิ่นมันเย็นน้องนี่โอ้ยนั่ง นอนอยู่นี่ก็ เบิดมื้อก็ได้นี่ มันเย็นเนาะมันบ่ร้อนเท่าปานใด เรือนครัว จะเคยนี่ยัง เครื่องนวดบ่นี่ เหงื่อมัน
คืองัว
เหงื่อข้าวปุ้นนะพี่น้อง ตีนไก่
มันมีก่อนเดือดโดดกับว่าท่านเขามา
โอ้ยบ่เข้ามาจะได้ออกไปพะแหก
มึงนึ่งนี่บ่
บ่แม่นตั้งแต่ผม
ตอนเขามาเนี่ย
เดี๋ยวยายอันนั้นมา
ใส่ลูกชิ้นเลยไปยังวะ
ใครกับใคร
ลูกชิ้นบ่เปื่อยหรอก
ลูกชิ้นปลา
โอ
โอ้้ย
อู้เดือเครื่องนั่นอีกพอดีเต็มหม้อ
พุ่นน่ะ
ให้หนังมันกระบอกแน่ไหม
หลายนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในบ้านเพิ่นพี่น้อง อันนี้ร่างเป่าเก็บไปขาย บ้านเพิ่น เรียนงานเย็บผ้าเนาะ มื้อนี้ อันบ้านสงกรานต์พี่น้องมื้อเอาผ้าลงอยู่บ้านเฮาสาธุสาธุพี่น้อง สาธุเด้อมาส่งน้ำผ้าอยู่บ้านเพิ่น สาธุสาธุมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮงลูกหลานมาเด่น มันปีใหม่สงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเนาะบ่ได้นี่ มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถึงว่าอยู่บ้านเฮาก็ลดได้พี่น้อง ส่งน้ำพระพี่น้องส่งแล้วนะพี่น้อง นี่ก็ร้านเช้า <laughs> เพิ่นอายกล้อง โอเคนี่แหละพี่น้องผ้าม่าน เฮ็ดงาน เย็บผ้าม่านติดผ้าม่านเนาะพี่น้องเนาะ ตีนไก่ ต้องใส่เครื่องในมันนำพี่น้องใส่กึนใส่ไตมัน แซ่บ สงกรานต์เฮ็ดข้าวปุ้นกิน ตอนนี้ก็มาเจียวน้ำหนาเนาะพี่น้องเนาะ เจียวน้ำกะทิเครื่อง น้ำปลา
จะได้ไหม พูดขี้โคกได้กวดกวด
แดงต้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้กำลังเจียวน้ำหนาอยู่ แดงต้อง ตัว เป็นตากินคักพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นพี่น้อง เอาปลานิลมาเฮ็ดน้ำยามัน หอมใบมะกรูดดีๆ พี่น้อง หอมเครื่องปรุงเครื่องเทศนะ ขุ่นๆ พี่น้องมา นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาเคี่ยว เฮาเจียวให้น้ำมันบก ให้มันมีน้ำหนาแดงๆ นี่พี่น้อง ขนมจีนจั่งแซ่บพี่น้อง เจียวน้ำกะทิมันออก มันๆ หอมๆ ใบมะกรูดเครื่องเทศมันพี่น้อง แล้วจั่งสิเอาลงหม้อใหญ่เนาะ จั่งสิเอาลงหม้อใหญ่เนาะ เผ็ดเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กระปุกปลาแดก เป็นถังสีอยู่นะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ไปลงใส่หม้อนี้พี่น้อง ลงใส่หม้อเดียวนี่ ตัวนี้เฮาเจียว ตัวนี้เฮาตุ๋นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตุ๋นให้ตีนไก่มันเปื่อยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เอาลงใส่หม้อเดียวกันแล้ว แดงจึ่งขึ่งเลยบัดนี้พี่น้อง ตักลูกชิ้นออกพี่น้อง เดี๋ยวลูกชิ้นเปื่อยเข้ามา แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ตาเผ็ดคัก มาพี่น้องมา กินขนมจีน กินขนมจีน แซ่บๆ มา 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 พี่น้องมากินนำกันมา แซ่บ มากินเด้อ
บ่กินบ่
นั่งไทยได้ผู้เดียว
แยบแล้ววะ
พากันแจบเบิดเด้อเฮ็ดแล้วบ่มีไผกิน ผู้บ่ได้เฮ็ดมากินน่ะ
กินก่อนได้หวานแยบบ่ล่ะ เอาข้าวปุ้นนี่แย่บ่สิเอาจ้ะ
เอาอยู่ในถุง
เส้นน้อยค่ะ ว่าเส้นมันน้อย
แซ่บ
บ่ มักเส้นใหญ่ ลวกก่อนเด้อ
เอาเขาไปกินอยู่ไหนนั่นได้กิน
โอ้โหพี่น้องมีรสชาติ ข้าวกับปุ่นข้าวใหญ่ๆ ไปส่งกับปุ่นก็ไปเลยเดี๋ยว ไปเบิ่งหลาดลาวเหรอ
เพื่อนก็เอาไปเปิดเขาบ่เปิด ใส่บุญยาง
หาตายยาก กำลังเว้า
นี่พี่น้อง ตีนไก่ โอ้ย แซ่บ
ถ้วยอยู่ไหนนะ เป็นไปกันมาก
อ่ะ พี่น้อง ตีนไก่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ตีนไก่พี่น้อง งามๆ บรรยากาศเชียงหก แซ่บพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวไปเบิ่งบ้งหนึ่งพี่น้อง บ้งผู้หญิงเพิ่นกินกันเนาะ อยู่ฝั่งเบื้องนะ แซ่บบ่
แซ่บ
นี่อีกบ้งหนึ่งพี่น้อง ฮาด คอเสื้อเจ้า คือโซ่บักม่วงอกหล่องฮะ
มันจะแซ่บ
บักม่วงอกหล่อง เบิ่งบ่เป็นตาบาน
แต่มัน
กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นพี่น้อง
บรรยากาศเนาะ นอน
อันนี้ใส่กะละมัง มันน่ะสิกินเบิดบ่เย็น
เบิด มันจะกะละมัง อันนี้กาไก่ กะละมังสอง กาไก่สอง
กาคือกันเหรอ
กินคำใหญ่ๆ โลด ย่อถ้วยใส่เลย
เดี๋ยวมันจะต้องจับ จับใหญ่
จับหนึ่งวัน เอาไปใส่
เปิดเนาะ
คือนางหมูบใส่คักแท้
อันนี้เสียเลย
ว่าไปห้องอีกเลย
เด้เก้าอี้อีหันโลด
เอาไปห้องอีก
อันยกขึ้นด้วยค่ะ
เออ ถูกใช่ไหมไหม ว่าตัวอื่นออกมานะ เย็นสิ
แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ
มาหาดอก
แซ่บอยู่บ่นี่
ใส่หมวก
แต่ว่ามันบ่เผ็ดแน่ มันบ่เผ็ด
แต่ว่าใส่เสื้อ แต่ท่านฝัน มันกะทิเป็นไง
กะทิเอาแต่หัวมันเนาะ
หางเอา
คือเห็นแต่หัว
ต้องหางเผ็ดก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันน้ำลายโพด
แม่ก็เอาหางมันอะต้มปลา
ต้มปลาแดกแต่บ่ที่หนักออกมา
โอเคพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้เฮาก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้มาเล่นนำป้าเพิ่นเนาะ อยู่มีนบุรีพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบาย